วันนี้พอดีว่าผมทำนี่ครับ อุปกรณ์ห่อมะม่วง กันแมลงวันทองเจาะเพราะช่วงเนี้ยมะม่วงก็แก่ทำให้แมลงวันทองเนี่ยมาตอมนะครับ แล้วก็มาวางไข่ ผมก็เลย ทำอุปกรณ์ตัวนี้ขึ้นมา อันไหนที่อยู่ต่ำๆก็ห่อแบบนี้นะครับ อันไหนที่อยู่สูงหน่อยก็ต้องใช้พลาสติกห่อกันแมลงวันทองมาเจาะ นี่คืออุปกรณ์นะครับ ที่ผมทำสำเร็จเรียบร้อยแล้ว เป็นท่อ PVC เก่าแล้วก็ขวดนมเก่า เจาะรูแล้วก็ทำแบบนี้ครับ ดูตามลักษณะแบบนี้ได้เลย นะ ดูครับนี่ ใครมีไม้ก็ใช้ไม้นะครับ พอดีผมมีท่อ PVC เหลือ ก็เลยใช้ท่อ PVC ที่เหลือนี่เป็นด้ามนะ วิธีการใช้งานเราก็ใช้เนี่ยครับยางยืด นะ หรือว่าหนังวองนะครับคล้องเข้าไป เดี๋ยวจะให้ดูวิธีคล้องนะครับ ว่าคล้องยังไง มาดูครับ นี่ นะครับ ก็คือใช้ ยางยืดครับคล้องไว้แบบนี้นะ ครับ อันนี้ยางยืดจะคล้องไว้ด้านบนเชือกแบบนี้นะครับ ตรงนี้ ดูนะครับ เวลาเรากระตุกเชือก เส้นนี้ขึ้นมาเนี่ย ไอเนี้ยมันก็จะไปดันยางรัด ขึ้นไปรัดนะครับ มันจะดัน ยางเส้นนี้ขึ้นไปแล้วก็ห่อ สำหรับถุงก็นี่ครับ แล้วแต่ขนาดที่เราจะใช้ ผมใช้เป็นขนาด6x14นะ โดยเราก็จะต้อง เจาะก้นก่อนเพื่อระบายน้ำระบายอากาศนะครับ เจาะก้นเลยใช้ตะปูครับดึงขีด เจาะก้นมันไว้ เจาะก้นให้ขาดแบบนี้ จากนั้นก็ รีดถุงพลาสติกออกมา แล้วก็ยัดลงไป เราก็จะยัดแบบนี้นะ ให้ถุงอยู่ลักษณะแบบนี้ นะครับ ดูลักษณะนะครับ ถุงจะเป็นแบบนี้ จากนั้นเราก็ เอาไปสวมใส่ มะม่วงหรือผลไม้ที่เราอยากจะห่อนะครับ ผมจะห่อลูกล่างนี้ใช่ไหมผมก็จะสวมขึ้นไปเลย ปึ๊บ แล้วก็ดึงเชือกครับ ปึ๊บเรียบร้อยครับมันจะดังแกลก แล้วมันก็จะเป็นรัดตรงนั้นไปเลยครับ เห็นไหมครับว่าง่ายขนาดไหนลองทำกันดูนะครับ